ตอนนี้ลุกเหมือนจะมาล้านะแต่ผมมี punish นะยังไง โอ้แล้วโดนล้าโอ้โห เฮ้ยผมจับมือไม่โดนต้องแปลงม้าเลยว่ะก็มาเลยครับ ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมือนี้เราจะเคี่ยวข้าวและทุบหม้อข้าว เป็นไงแล้วพระเจ้าตาก ยังไงยังไงก็แปลงม้าผมเรียบร้อยแปลงม้าแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้โห โอ้โหเรียบร้อย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ยผมจับโดนเราเข้าเลยดีกว่าเรียบร้อยยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมือนี้เราจะเคี่ยวข้าวและทุบหม้อข้าว
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมก็พบกับผมเช่นเคยนะครับ GuyPlaza วันนี้ก็จะมาเล่นเป็นทางด้านของ Volkath นะครับผมซึ่ง Volkath เนี่ย
ไปด้วยกัน
เรียกว่า patch ก่อนไม่ค่อยมีคนหยิบมาเล่นกันเลยนะเนื่องจากมันตัวมัน nerf หนักนะผมซึ่งเล่น10เกมก็จะเจอคนหยิบมาเล่นสักเกมเดียวนะครับผมก็จะประมาณนั้นเนาะเปอร์เซ็นต์การหยิบก็จะน้อยนะครับผม ในการฟาร์มผมก็จะเริ่มฟาร์มที่ buff ฟ้าก่อนนะครับผมก็จะไปจบที่เลน offlane นะหรือว่าเลน Dark Slayer นะครับผม แล้วแก๊กก็ดึงไปนะครับผมซึ่งผมเชื่อว่า 90% ของคนเล่นแก๊กเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาป่วนป่าทีมตรงข้ามนะ ผมมั่นใจได้เลย ผมก็เลยต้องมาฟาร์มเป็น buff ฟ้าก่อนนะเพื่อป้องกันการโดน invade นะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอยู่นะแต่ป่าส่วนใหญ่ 90% ส่วนใหญ่เขาก็ต้องฟาร์ม buff ฟ้าก่อนนะครับผมเพราะว่ามันเป็น buff ที่เพิ่ม mana แล้วก็เพิ่มความพิวด้วยนะครับผม ช็อตนี้เราก็มาแท็กกลางแล้วแต่ไม่มีกลางให้แท็กนะ แล้วก็มาปูตัวเล็กนะ
ช่วยดู
ซึ่ง rune พลังแฝงผมก็จะขึ้นให้ตามนี้เลยนะครับผม แล้วก็ item ด้วยนะ item ผมก็ใช้เป็นของผมเองนะไม่ได้ใช้ของ top serv นะผมเล่นเป็นสายขวานนะซึ่ง top serv ไม่ค่อยเล่นกันนะ ซึ่งผมมองว่าม้ามันเป็น fighter นะครับผม ก็เลยจะเป็นต้องออกขวานนะไว้คุกวงในนะ แล้วก็พลังแฝงผมใช้เป็นลด cooldown แล้วก็เป็นดาบปักนะเนื่องจากเกมนี้เราเจอเป็น fighter แล้วก็แท้ง1ตัวนะ fighter 2ตัวนะรวมลุกด้วยนะก็คือแบบมันค่อนข้างหนานะ ถ้าเกิดเราไปใช้ พลังแฝง Curse of Death อย่างเงี้ย มันก็จะแบบตีตัวแท้งไม่ค่อยเข้านะครับผม
ฝากดูแลป้อมด้วย
ตอนนี้เราก็มาเอา dark เนาะ rune ผมก็ใช้เป็นเจาะร้อยนะ เป็น rune ที่ top serv ขอใช้กันเลยนะ ตอนนี้ลุกเหมือนจะมาล้านะแต่ผมมี punish นะยังไง โอ้แล้วโดนล้าโอ้โหผมจับมือไม่โดนต้องแปลงม้าเลยว่ะก็มาเลยครับยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมือนี้เราจะเคี่ยวข้าวและทุบหม้อข้าว เป็นไงแล้วพระเจ้าตาก คือมันก็ยังดีกว่าเมื่อก่อนเยอะนะยังดีกว่าไม่ปรับอะไรมาเลยนะ เรียกว่าเวลาขี่ม้านี่นึกถึงพระเจ้าตากเลยนะ feeling เหมือนแบบเราขี่ม้าแบบเป็นทหารยุคโบราณนะ แบบไล่ตีข้าศึกนะ จริงๆผมคิดว่าถ้าตัวมันจะ nerf เป็นตัวใน meta ได้ผมคิดว่าต้อง มีความเร็วอยู่ที่ประมาณ90นะอันนี้ความเร็ว70วิ่งไม่เกิน800ผมมองว่ามันยังช้าไปนะอันนี้มันวิ่งแค่700กว่าเองนะ คือเกมนี้นี่คือแบบว่า ผมก็ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายนะเนื่องจากเจอป่าเขาเป็นลุกนะแล้วก็ เจอ mage กับ carry เขาที่แบบตัว stun ไม่ค่อยเยอะนะ แต่เราก็ต้องระวังแก๊กให้ดีนะถ้าเราโดน ulti แก๊กนี่คือเราหลุดไม่ได้นะ ก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราไปเติมเลนบนนะครับผม คือผมชอบความเร็วอยู่ที่90มากกว่านะผมว่าความเร็วอยู่ที่90โอเคนะ เพราะว่าตัวมันแบบไม่มีล้างสถานะไงแล้วผมจับโดนไง ยังไงก่อน ยังไงก่อนโอ้ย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  โอ้ยโอ้ยแล้วเพื่อนจับอย่างนี้ผมเข้าสูตรดียุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวพระเจ้าตากพระเจ้าตากไล่ฟาดไล่ฟาดโอ้โห เมื่อกี้เราตายด้วยปลาไหลนานะปลาไหลนานี่ยังไม่เข็ดนะโดนผมไปตัวหนึ่งนะ แล้วไงเพื่อนบวกกันแล้วผม เกมนี้ผมว่าลุกค่อนข้างเล่นยากนะเพราะว่าลุกเป็นตัวที่แบบส่ง meta นะคิดว่าเป็นตัวที่แบบผมมองว่าเป็นตัวที่แบบไล่จับ carry กับ mage ไม่ค่อยทันนะ เป็นผมก็ไม่ค่อยหยิบมาเล่นนะ เราก็มาเคลียร์ล่างเลยผม อันนี้ก็จะเป็นการกดโซโล่นะอยู่ rank ประมาณสัก rank คอน2ดาวนะ ประมาณนี้นะครับผมซึ่งศัตรูก็แบบไม่ได้ยืนให้เราหวดง่ายๆนะ เมื่อกี้เหมือนเอนโซเขาจะพิมพ์มาว่ามาดูบ้างนะจริงๆเห็นเขา fight อยู่นะผมก็ไม่อยากไปนะเพราะว่าแบบมาเอาป้อมมันคุ้มกว่านะจริงๆผมไม่อยากไปเสียเวลาเถียงเขานะ ยังไงโหแล้ว offlane ดึงสวยผมนี้เปิดไม้เลยครับไล่เลยครับ ยังไงรู้ก่อนเรียบร้อยพอหักกันไปผม แล้วก็ buff ฟ้าก่อนเลยนะ โหลุกนี่โดนจำจับเลยนะตั้งแต่ต้นเกมนะ แต่ผมแม่งยังไม่ได้เอามังกรให้กับทีมเราเพื่อนจะด่าเราหรือเปล่าวะเอา dark ก็ได้ปะ ช่วยหน่อย ว่าขาดฟาร์มเร็วอยู่นะ แล้วเพื่อนไม่มาตีเราอ่ะจะโดนล้าไหมเนี่ยถอยก่อน ยังไงโอเคผมกลับมาเอานะ กลับมาตีเหมือนเดิม ผมมองว่าวอลขาดมันฟาร์มเร็วอยู่นะ ค่อนข้างโอเคอยู่นะ ยังไงเพื่อน ยังไงยังไงก่อนแปลงม้าผมเรียบร้อยแปลงม้าแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้โห โอ้โหเรียบร้อย โอ้ยโอ้ยแล้วไปเจอคิวคอสยังไง ยังไงโอ้โหเรียบร้อย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แม่งเอ้ยคิวคอสแม่งก็แรงเกิน เมื่อกี้ผมไต่ในป้อมเลยนะ เรียกว่าการดูดเลือดยังเหมือนเดิมนะ ความแรงก็ยังเหมือนเดิมนะ ยังไงยังไง ยังไงจะได้ไหมนิดเดียวโอ้โหแล้วช้างตกมันมารับยังไงช้างตกมันไล่ ยังไงเรียบร้อยเจอช้างตกมันเข้าไปผมลุกหิวคิวนะ แต่เรียกว่าผมมาเล่นแพทนี้คือแบบคนมันหยิบมาเล่นกันเยอะนะ คนดูคิดว่าตัวมันโอเคไหมก็สามารถคอมเมนต์กันมาผมสำหรับผมคิดว่าเป็นการ buff ที่แบบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะผมอยากได้ความเร็วอยู่ที่ประมาณ90นะ แต่ถ้าเกิดความเร็วเท่านี้มันต้องมีแบบมีล้างสถานะนะแต่อันนี้มันไม่มีล้างสถานะไง ยังไงยังไงก่อนลุกโอ้โหไม่อยากแปลงอันติวะ นี่ถ้าเกิดเป็นแพทก่อนๆช่วงวอลขาดที่เข้ามาใหม่นี่ผมเปิดอันติไล่ได้เลยเนี่ย ผมบอกเลยวิ่งไล่ยันบ่ออะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
แต่สำหรับผมมองว่ามันปรับเยอะอยู่นะ จากความเร็ว40เป็นเท่าไหร่วะ70อะยังไงลุกเรียบร้อยโอ้โห พอหักกันไปผม พูดได้เต็มปากว่ามันแก้ทางเมจกับ carry ขาตายโดยตรงเลยนะ แต่ถ้าเกิดเจอเป็น mage ที่มี stun เยอะแบบ CC อย่างตัวเซลเซียสหรือว่าบอนนี่อย่างเงี้ย จริงๆก็ไม่ควรหยิบมานะเขาอาจจะเป็น mage ขาตายก็จริงนะแต่แบบ stun มันเยอะครับผม แล้วก็ จะแพ้ carry จะเป็นไฮยาเตะนะไฮยาเตะนี่เราก็ไม่ได้แพ้ขาดนะถ้าเกิดเราแบบ จับมือแม่นๆคือแบบเราก็แบบพอเล่นได้อยู่นะครับผม ก็จะประมาณนี้เนาะ เกมนี้ stun เขาไม่ค่อยเยอะนะ mage เขาเป็นอีกนิดนะ stun เรียกว่าค่อนข้างที่จะน้อยนะผมค่อนข้างที่จะแบบไหลไปโดนแนวหลังได้ผม ก็เลยหยิบมาเล่นนะ ลูกเขาก็ได้ dark ไปนะ จริงๆ8 นาทีได้ dark คุ้มป่านะสำหรับผมนะคิดว่า ยังไงถ้าผมไปนี่ผมเปิด ulti ได้เลยนะ ยังไงลุกถอยไหมถ้าเกิดไม่ถอยนี่โดนราชาปีศาจวิ่งไล่นะยังไงโอ้โหเรียบร้อยกด punish ลาดเพื่อนลาดเต็มเต็ม เพื่อนเราสงสัยแม่งจะด่าผมในใจแหละ รวมตัว ยังไง สุดยอด ขอชมเราหรือเปล่าผมเล่นเก่งไงผมล้วงแนวหลังให้ไง825แล้วเนี่ย เฮ้ย822รู้ผิดโอ้โหตาลาย เกมนี้จะขึ้นเป็นดาบแดงหรือว่าไอเทมใหม่ก็ได้นะ แล้วแต่เลยนะครับผม คือ late game Volkath แอบเล่นยากอยู่เนี่ยถ้าเกิดเจอเป็นยอนเป็นเทลอย่างเงี้ย
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
จริงๆถ้าเกิดเจมก็ดูคลิปนี้อยู่ก็อยากให้ Volkath หรือม้านะมันปรับเป็นความเร็ว 90 นะ เพราะว่ายังไงตัวมันไม่มีล้างสถานะอยู่แล้วไง คือปรับความเร็วเท่านี้ผมมองว่ามันแบบยังช้าไปอ่ะสำหรับผมนะ แต่มันก็ยังพอมีบางจังหวะที่สามารถเปิดม้าไล่ได้ผมมันก็ยังพอเล่นได้อยู่นะแต่ผมจะขึ้นเป็นไอเทมใหม่นะเกมนี้ เนื่องจากผมจะแบบออกมาให้ดูไงว่าม้ามันออกไอเทมใหม่คุ้มหรือเปล่าไงแต่สำหรับผมแล้วมองว่ามันคุ้มดีนะเพราะว่ามันเป็น fighter ไง ยังไงก่อน ผมว่าข้างหน้าเราน่าจะมี fight แน่นอนว่ะ โอ้ยยังไงก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ยผมจับโดนเราเข้าเลยดีกว่าเรียบร้อยยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมือนี่เราจะเคี้ยวข้าวแล้วทุบหม้อข้าว เรียบร้อยโอ้โห ชัดดาวไปดี ถือว่าคุ้มอยู่นะเราแลก carry มาได้นะเพื่อเราอาจจะแบบได้ป้อมนะ จริงๆคนดูก็พิจารณากันเองนะว่านี่เป็น Volkath ราชาปีศาจหรือว่าเป็น Volkath ม้าพอนนี่นะเขาเรียกว่าม้าพอนนี่เนาะ เป็นม้าที่แบบวิ่งแบบน่ารักน่ารักเออน่ารักน่ารัก แต่ผมคิดว่า Volkath patch เนี่ยที่อัพมาใช่ไหมที่ปรับมาใช่ไหมมันรู้สึกมันกลางๆนะไม่ได้แบบโกงไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ แต่ผมก็คิดว่า rank สูงๆ100 ดาวอย่างเงี้ยจะไม่มีใครหยิบมาเล่นนะเพราะว่าตัวมันแก้ทางง่ายนะผม แต่ป่าทีมตรงข้ามนี่โดนไป 1-7 แล้วนะผมไม่ทราบว่าเขาไหวหรือเปล่าไง จริงๆผมมองว่าถ้าเกิด mage กับ carry ขาตายมี flick ก็อาจจะแบบรอดนะแต่ถ้าเกิดไม่มี flick อย่างเงี้ยได้นะ โอ้ยยังไงแล้วเราโดนไงเรียบร้อยอุ้ยอุ้ยแล้วผมจะตาย ลงม้าทัน ยังไงเอ้า ไม่จับโดน carry เรียบร้อยแต่ได้อยู่ โอ้โหหมายถึงเพื่อนเราได้ โหถ้าเมื่อกี้จับโดน ใครวะ carry เขาวะทอนอะ ทอนนี่ก็ไม่มีคนเล่นกันแล้วผม แม่งผมลืมชื่อ carry เขาเลย เรียบร้อย คอหักกันไปผมทอน ผมว่าน่าจะจบได้อยู่ปะเหลือปลาไหลตัวเดียวปลาไหลนาปลาไหลนาก็ตายไปแล้วนะ ตอนนี้ก็ น่าจะจบได้นะ 100% ก็จะประมาณนี้นะผม ก็ถือว่าเป็นการรีวิวที่สบายๆนะผมในเกมนี้เนื่องจากเราไม่ได้เจอตัวแพ้ทางนะ ในเกมนี้เราค่อนข้างที่จะเล่นง่ายเล่นสบายนะ แต่ผมคิดว่าผมไม่น่าจะได้ M นะเพราะว่าเพื่อนเราก็เล่นดีนะ เพื่อนเราแบบชงให้เราดีอ่ะเราแบบเราจังหวะเปิดแล้วเพื่อนเราตามเลยไง ได้เหรียญเงิน fighter นะครับผม MVP ก็จะเป็นช้างนานะครับผม ก็ถือว่าเป็นตัวที่ยังพอเล่นได้อยู่ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ ก็ถือว่ายังดีกว่า patch ก่อนเยอะนะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะผม และสุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับ